มีคนถามมาว่าเซลล์ขายรถกับตัวแทนประกันใครรวยกว่าด้วยความที่ผมเนี่ยก็มีประสบการณ์ทั้งเซลล์รถและตัวแทนประกันแต่ไม่ได้บอกว่าอาชีพไหนดีไม่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เพื่อนๆเอาไปพิจารณาในการเลือกอาชีพกันแล้วกันครับผมจะพาไปดูรถคันที่ได้งบการขายเยอะที่สุดแล้วกันครับมาดูคันนี้ครับแปดหมื่นสามพันบาทและดูราคารถครับคันละหนึ่งล้านขายรถหนึ่งคันคันละหนึ่งล้านค่าคอมแปดหมื่นสามพันบาทแต่ครับแต่นี่ไม่ใช่ค่าคอมสุทธินะครับเพราะเวลาลูกค้าจะซื้อรถครับเขาไม่ได้ซื้อเฉยๆนะเราก็จะต้องมีโปรให้ลูกค้าถูกไหมครับเช่นจะแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างสิ่งที่แถมลูกค้าเนี่ยก็จะต้องเอางบการขายมาหักออกตามมูลค่าของแถมและไหนจะมีอย่างเช่นถ้าจะให้ดอกเบี้ยพิเศษกับลูกค้าก็ต้องหักออกจากงบการขายออกไปอีกสุดท้ายก็จะได้ค่าคอมไม่ถึง แปดหมื่นสามพัน บาทครับและแถมบางคนนะใช้งบการขายให้ลูกค้าจนไม่เหลือค่าคอมก็มีมาแล้วครับมาดูทางฝั่งประกันกันบ้างครับเช่นกันก็ขอยกมาแค่รายได้หนึ่งช่องทางของประกันครับไม่รวมโบนัสรายไตรมาสรายนู่นรายนี่ไม่รวม carrier เอาแค่ค่าคอมล้วนๆแล้วกันครับจะได้ดูไม่วุ่นวายนี่คือเคสจริงที่ลูกค้าซื้อประกันกับผมจ่ายเบี้ยเก้าหมื่นปลายๆงั้นก็ตีกลมๆเป็นหนึ่งแสนแล้วกันครับหนึ่งแสนนี่ก็คือถูกกว่ารถสิบเท่าเลยนะค่าคอมที่ผมได้เท่ากับสี่หมื่นกว่าครับเห็นแบบนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะได้คำตอบก่อนใครแล้วใช่ไหมครับว่าใครรวยกว่าไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะครับเพราะคนเก่งกว่าผมก็มีเยอะมากอย่างไอดอลในวงการของผมครับพี่เฟิร์นเก็บเบี้ยหนึ่งล้านเยอะกว่าผมสิบเท่าคิดดูครับขายรถหลักล้านได้ไม่ถึงแสนถ้าขายประกันหลักล้านเท่ากันตีว่าได้หลักสี่แสนได้เลยครับไอดอลผมอย่างพี่ไอซ์ที่เคยเป็นเซลล์ขายรถแล้วมาขายประกันก็ได้พูดไว้ครับ
ก็มาอยู่ AIA ซื้อเบนซ์ได้ในเจ็ดปีซื้อบ้านหลังละห้าล้านแล้วภาพต่อมาที่ผมประทับใจมากเขามีลูกเช็คหนึ่งใบขึ้นบนสไลด์แล้วก็บอกว่าเขาจะเก็บเช็คลูกค้ามาหนึ่งล้านบาทบริษัท AIA ส่งมอบรายได้เขาเลยทันทีสี่แสนสี่หมื่นบาทโอ้โหเก็บมาล้านหนึ่งไม่ได้สี่แสนสี่ผมคิดถึงตัวเองเลยกูเลยกูขายรถเซฟิโร่ไปหนึ่งคันเมื่อเดือนที่แล้วหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแพงมากกว่ามึงอีกมากเรื่องสองแสนกว่ากูได้คอมมิชชั่นแปดร้อยมึง โอ้โหมึงเก็บมาล้านได้สี่แสนสี่กูเก็บมาล้านสองกูได้แปดร้อยตัวผมนิดเดียว
พี่เฟิร์นก็ไม่ได้เก็บเบี้ยมาได้แค่หลักหนึ่งล้านอย่างเดียวนะครับขายเคสหลักห้าล้านก็มีครับคุณบางปีขายได้ถึงห้าสิบหกล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทไม่ต้องพูดถึงค่าคอมเลยนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหน